สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ ดวงความรักชาวราศีธาตุไฟ ดวงเดือนนี้จะเป็นอย่างไร คลิปนี้เป็นดวงความรักเน้นๆ จัดหนักจัดเต็มนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนู กดติดตาม กด comment กดแชร์กันได้ แต่อย่างอื่นก็ต้องบอกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เพราะว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมค่ะ แบ่งลัคนาหรือแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแบบลัคนาก็ได้ ดูแบบราศีก็ได้ สำหรับใครที่ไม่ทราบลัคนา อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด comment เป็นกำลังใจให้ด้วย สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้น หนึ่ง คำถาม สามสิบเก้า บาท สอง คำถาม เจ็ดสิบแปด บาท สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท และ ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท กติกาง่ายๆ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ เลือกแพ็กเกจโอนเงินแล้วส่งคำถามมาได้เลยนะคะ ง่ายประหยัดแล้วก็ตรงประเด็นตอบให้รวดเร็วทันใจไม่ต้องรอนาน แต่ถ้าใครอยากจะนัดคิวโทรคุยก็นัดได้วันต่อวันนะ เริ่มต้น ยี่สิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบ นาที สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่างประเทศนัดโทรผ่านไลน์ได้ ยี่สิบ นาทีเริ่มต้น สามร้อยห้าสิบเก้า บาท วอลเปเปอร์ยังมีเหมือนเดิมชุดละ สองร้อยสามสิบเก้า บาท จัดให้แบบบุฟเฟ่อยากเสริมดวงเรื่องไหนจัดให้ปังปุริเย่ไปเลย และถ้าใครอยากจะจุดเทียนมงคลก็ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบสาม พฤษภาคม และ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ราศีเมษความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร คนโสดทำใจให้สบาย อารมณ์ยังไม่แปรปรวนนะ อารมณ์ยังไม่แปรปรวนนะ ถ้าอารมณ์แปรปรวนอย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะว่าอะไรมันยังไม่นิ่ง สัญลักษณ์ของ The Temperance น่ะ เราต้องยอมรับชีวิตยังไม่นิ่ง ชีวิตยังไม่เข้าที่เข้าทาง เพราะฉะนั้นเนี่ย เปลี่ยนงานย้ายงาน ย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัย ทำภารกิจต่างๆให้มันเสร็จสิ้นก่อน หรือเคลียร์ปัญหาครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรให้เรียบร้อยก่อน ถามว่ามันจะมีคนเข้ามาไหม ไพ่สิบถ้วยขึ้นน่ะ ก็ต้องบอกว่ามี แต่คนโสดอ่ะเหมือนยังวุ่นวายหลายอย่าง บางคนจะต้องย้ายงาน บางคนจะต้องย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย บางคนมีเรื่องของการเดินทาง ชีวิตของคนโสดชาวราศีเมษยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ จัดการชีวิตให้เรียบร้อย แล้วพร้อมเปิดใจยังไงก็จะได้เจอ เพราะว่าสัญลักษณ์ของสิบถ้วยเนี่ยคือการได้เจอคนที่ดีที่เคมีตรงกัน แล้วถ้าเจอคนคนนี้อยู่คู่กันไปครองคู่กันไปชั่วลูกชั่วหลานได้แต่งงานแน่นอน แต่คนคนนี้อาจจะจู้จี้จุกจิกนิดนึง แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างบ้าการบ้างานนะคะ สำหรับ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน The Temperance น่ะ มันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะ ถ้าคุยกันไป ถ้าคบกันไปแล้วมันไม่ happy มันไม่มีอนาคตร่วมกันเลย เข้าใจคำว่ามันไม่มีอนาคตร่วมกันไหม มันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลย แล้วเราต้องแบบรอ รอ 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 เขามีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตอะ ถ้าเขาไม่ say yes hell ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นสุขหรือทุกข์มันต้องอยู่กับคุณ ไม่ใช่ให้คนคนนั้นมาบงการชีวิตคุณ ดังนั้นถ้ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้ มันขายฝัน มันไม่มีอนาคตหรือมันเลื่อนลอย คุณลองเปิดใจนะคะ ถ้ายังไม่เปิดใจอยู่กับครอบครัวจัดการชีวิตให้เรียบร้อย แล้วค่อยเปิดใจกับคนใหม่ๆก็ได้ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วจู้จี้ มีเรื่องจู้จี้ ช่วงเนี้ยมีเรื่องจู้จี้จุกจิกขี้บ่นกวนใจ เหมือนคุณเองก็รู้สึกว่าไม่มีอิสระในการใช้ชีวิต ไม่แฮปปี้ ไม่มีความสุข แล้วช่วงนี้เนี่ย คนราศีเมษ อารมณ์แปรปรวน ระมัดระวังปัญหาปากเสียงจากอารมณ์ที่มันไม่นิ่งนะ ถามว่าเลิกกันไหมไม่เลิก แต่มันรำคาญ มันน่าเบื่อ มันอึดอัดนะคะ ส่วนใครที่หวังว่าอยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกัน อยากจะร่วมหอลงโลงกันแบบนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้มันต้องเคลียร์ปัญหาชีวิตต่างๆให้เรียบร้อย ถ้าคิดจะแต่งงานแต่งได้ ถ้าคิดจะย้ายมาอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียด้วยกันได้ หรือใครอยู่ไกลกันแต่แต่งงานกันแล้วรอการย้ายกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอบอุ่นก็ได้เช่นกัน ทำบุญไหว้พระแม่ธรณีเสริมดวง ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ หรือซื้อน้ำดื่มถวายวัดเป็นการเสริมดวงก็ได้ ซื้อน้ำดื่มทำบุญก็ได้นะคะ ราศีสิงห์ดวงความรักเดือนพฤษภาคมขอไพ่สามใบ เริ่มจากคนที่โสดก่อนเลย คนโสดมีโอกาสพบรักแท้นะ คนโสดมีโอกาสพบรักแท้นะ ขออย่างหนึ่งได้ไหม คนโสดราศีสิงห์เนี่ย โอกาสที่จะเจอรักแท้ โอกาสที่จะเจอรักแรกพบค่อนข้างโดดเด่นชัดเจนมากๆ เจอแล้วใช่ เจอแล้วถูกใจ เจอแล้วโอ้โห เหมือนเจอกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน แต่ก่อนอื่นลืมแก้บนไหม หรือไปสาบานอะไรไว้ไหม ก่อนหน้าเนี้ยที่มีชีวิตอยู่เนี่ยในชาติเนี้ยคนราศีสิงห์อะไปสาบทสาบานอะไรไว้กับใครไหม อย่าเป็นคนแก่สาบานนะ สาบานไปเรื่อย ไอ้คำสาบานคำสัญญาเนี่ยมันจะผูกรัดมัดตัว มันจะปิดกั้น มันจะเป็นผีบังตา ทำให้คุณไม่ได้เจอคู่แท้ ดังนั้นคนราศีสิงห์ที่โสดไปถอนคำสาบานซะ จุดธูปสิบหกดอกหรือสามสิบหกดอกกลางแจ้ง ขอถอนคำสัญญาสาบานอะไรที่มันผูกรัดมัดตัวคุณไว้ทำให้คุณไม่ได้พบคู่เนี่ย ไปถอนคำสาบานแล้วจะได้เจอรักออนไลน์ก็ได้รักต่างชาติก็ได้มีโอกาสได้เจอ รวมไปถึงอะไร รวมไปถึงคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วย ที่มันไม่ชัดเจนอยู่แบบนี้มันเหมือน ครึ่งครึ่งกลางๆ มันอยู่กับข้อจำกัด มันอยู่กับข้อผูกมัด มันไม่เต็มที่ มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ผีบังตาไหม เจ้ากรรมนายเวรไหม หลายๆอย่างนะ ทำเหมือนคนโสด คนราศีสิงห์ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ลองทำเหมือนคนโสดดู ขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ชาติที่แล้วก็ดี ชาตินี้ก็ดี เคยสาบานร่วมรักกับใคร จะไม่นอกใจ จะไม่อะไร แต่ตอนนี้มันเลิกกันไปแล้วว่ะ แต่คำสาบานนั้นยังอยู่ ลองดูก็แล้วกันเนาะ ส่วนกรณีที่ไม่ชัดเจน แต่เป็นปัญหาจับปลาสองมือ ท้ายที่สุดต้องเลือกนะ ใครที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขให้เลือกคนคนนั้น อยู่ด้วยแล้วอึดอัดไม่เอา คนที่มีคู่แล้ว คนที่มีคู่แล้วตอนนี้เนี่ยบ้างาน บ้างาน ติดโซเชียล ไม่มีเวลาให้กับแฟน มันจะมีอยู่สองกรณี คนมีคู่ราศีสิงห์กรณีที่หนึ่ง แฟนบ้างาน บ้าการ แฟนติดโซเชียล แฟนติดเกม แฟนเล่นเกมไม่สนใจ ไม่มีเวลาให้ ทำเสมือนว่าฉันไร้ค่า ไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นคนอย่างเราก็มีหัวใจ เขาไม่ใส่ใจเรา เราก็อึดอัด แต่ถามว่าเลิกไหม ไม่เลิก แต่อีกกรณีหนึ่ง แฟนจะลักส่องโซเชียล แฟนจะเข้ามาส่อง Facebook แฟนจะเข้ามาส่อง ไอ จี จนทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้โห นี่ฉันติดคุกหรือเปล่าเนี่ย ฉันมีแฟนแต่ทำไมฉันกระดุกกระเดี้ยวไปไหนไม่ได้เลย ฉันต้องรายงานทุกความเคลื่อนไหว ทำไมอึดอัดใจจัง ต้องระมัดระวังปัญหานี้จะเกิดขึ้นกับคุณ ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง คนตาบอด บำรุงค่าน้ำค่าไฟ หรือเติมน้ำมันตะเกียงเป็นการเสริมดวงนะคะ รักทางไกล รักออนไลน์ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ คุยกันให้เข้าใจแล้วอย่าทำให้ต่างฝ่ายต่างอึดอัดก็พอ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ราศีธนู คิวราศีธนูนะจ๊ะ เดือนพฤษภาคมความรัก คนราศีธนูที่กำลังโสดได้โปรดเถอะค่ะ ได้โปรดเปิดตัวสักทีเถอะค่ะ ออกงานสังคมบ้าง สามถ้วยคือการเฉลิมฉลอง ออกงานปาร์ตี้ ออกงานสังสรรค์ ไปกิน ไปเที่ยว ไปดื่มบ้าง ทำให้ชีวิตได้มีความสุข ช่วงนี้เสน่ห์แรงออร่ากระจาย ถ้ายังจะเก็บเนื้อเก็บตัวทำตัวเหมือนฤาษีอยู่แบบนี้ ไม่มีทางที่จะได้เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักของคนที่โสดราศีธนูเพื่อนฝูง อาจจะแนะนำคนที่ดีมาให้ คนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่หน้าแก่กว่าอายุก็ได้ หรือเป็นคนที่มีวุฒิภาวะอย่างเงี้ยทางอารมณ์ค่อนข้างที่จะมั่นคง เป็นคนสมถะ เป็นคนรักสันโดษ เป็นคนที่มีลักษณะผอมสูง อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แต่ได้เจอคนแก่หรือได้เจอคนหน้าแก่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปกินไปเที่ยวไปดื่มออกงานสังคมบ้าง คุณมีโอกาสจะได้เจอ เน้นไปที่คนแก่ ถ้ามันไม่ใช่คนแก่ก็หน้าแก่กว่าอายุก็ได้ เพราะว่าดาวเนี่ยบางทีอ่ะมันพูดยากนะ ดาวที่เราต้องเจอราหงราหูราหูคือลักษณะของคนที่หน้าแก่กว่าอายุแบบนั้นก็ได้ หรือต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันเป็นปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า สัญลักษณ์ของ The Lover รักกับเซ็กส์ไม่เหมือนกัน จำคำแม่หมอไว้นะ รักกับเซ็กส์ไม่เหมือนกัน แรกรักเร่าร้อนอะไรก็ดีหมด เราดูสวยเราดูมีค่าในสายตาคนคนนั้นมาก แต่เมื่อเวลาเนิ่นนานผ่านไป ไอแรงปรารถนาที่มีต่อกันน่ะมันก็จืดจาง มันก็จะเบื่อ มันก็จะเซ็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยรักกับใคร่ไม่เหมือนกันแยกให้ออก ที่ไม่ชัดเจนเพราะว่าเขาสิ้นไร้ซึ่งเสน่หากับคุณแล้วหรือเปล่า ไม่มีความใคร่กับคุณแล้วหรือเปล่า เพราะรักต้องรัก ถ้าใคร่วันหนึ่งมันก็หมดความอยากได้ ดูดีๆ ถ้ามันเป็นความใคร่คุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลา สำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้วแต่งงานแล้วชาวราศีธนู ช่วงนี้ระมัดระวังคำพูด คำพูดและการสื่อสาร อุปสรรคของคนมีคู่มีอยู่สองอย่าง หนึ่ง คำพูดและการสื่อสารจะทำให้เข้าใจผิดกัน จะทำให้เข้าใจไม่ตรงกัน แล้วเป็นประเด็นปัญหาใหญ่ กรณีที่สอง รักทางไกล อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นกัน เพราะรักทางไกลอ่ะบางทีมันจะมีความหึงหวง แล้วช่วงนี้แฟนเงียบๆไป ไม่ค่อยตอบแชท ไม่ค่อยใส่ใจอย่างเงี้ย เหมือนฤาษีไปจำศีลน่ะ ไม่ได้สนใจอะไรเรามากมาย หรือบางทีอยู่ใน comfort zone อยู่ในพื้นที่ส่วนตัว อยู่ในโลกส่วนตัวของเขา มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิด หรือบางทีแฟนติดเพื่อน ไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น เอาเพื่อนเป็นที่ตั้งแบบนั้นระมัดระวังจะทะเลาะกันได้ หรือบางครั้งติดเพื่อนมากไปเนี่ย เพื่อนมันจะแนะนำคนอะไรใหม่ๆเข้ามา แล้วนำไปสู่ปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าต้องระมัดระวัง ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวบ้างนะคะ ใส่บาตรก็ได้เป็นการเสริมดวง สนใจดูดวงส่วนตัวดูดวงด้วยไพ่ยิปซีหนึ่งคำถามเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ